สวัสดีครับช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำแนวทางต่อ Inverter on Grid เข้ากับ Inverter off Grid ระบบเดิมนะครับสำหรับคนที่มีระบบอยู่แล้วนะพอดีว่าช่วงนี้มีคำถามนี้เข้ามาบ่อยมากว่าสามารถต่อ on Grid เข้าร่วมกับ off Grid Hybrid เดิมได้ไหมนะครับถามมาเยอะมากนะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามาลองจำลองสถานการณ์ดูว่าเราจะต้องต่อแบบไหนอะไรยังไงบ้างมันมีข้อควรระวังอะไรยังไงบ้างนะครับโอเคนะครับอันนี้ผมก็เตรียมแผนผังไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขออนุญาตอธิบายระบบกันสักนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็น Inverter เดิมของเราเป็นระบบ off grid นะครับแผงก็จะเข้าเครื่องนะครับแล้วก็มีแบตเตอรี่ต่ออยู่ด้วยนะครับทีนี้ output นะครับเราก็จะเอาไปจ่ายให้เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราภายในบ้านนะครับเช่นพัดลมทีวีตู้เย็นอะไรก็แล้วแต่นะครับทีนี้นะครับ บางคนนะครับก็บอกว่าสงสาร Inverter เนี่ยตัวนี้นะครับมันรับภาระทั้งบ้านเลยก็เลยอยากจะหาวิธีช่วยนะครับ ที่จริงนะระบบนี้ควรจะเรียกระบบกิจกูมากกว่านะครับที่ผ่านๆมาเราเคยได้ยินคำว่ากิจกูอันนั้นยังไม่ 100% แต่อันเนี้ยมันเหมือนระบบกิจกูจริงๆนะครับคือแทนที่เราจะเอา on grid Inverter on grid เนี่ยไปเกาะกับการไฟฟ้านะครับเป็นระบบ on grid นั่นเองแต่เนี่ยเราไม่ต้องเอาไปเกาะกับการไฟฟ้าแล้วเราเกาะกับ grid ของเราเองนะครับก็คือเอา output ของ Inverter เนี่ยนะครับไปเกาะแบบนี้เลยนะครับปึ๊บนี่เห็นไหมเราเอา output ของ Inverter on grid ไปเกาะเข้ากับ output นะครับตรงนี้เป็น output นะ นี่อันนี้เป็น output จาก Inverter มานะครับที่จะไปจ่ายโหลดเราก็เอา Inverter on grid เนี่ยไปเกาะเข้าดื้อๆแบบนี้เลยโดยข้อควร แนะนำนะครับก็มีอยู่ว่าควรที่จะมีระบบ CT กันย้อนด้วยนะครับ Inverter on grid ที่จะเอามาใช้เนี่ยควรจะมี CT กันย้อนทีนี้ CT เราจะไปเกาะตรงไหนก็คือเกาะตรงนี้นะครับปึ๊บ นี่ แล้วก็ CT ก็ส่งสัญญาณเข้าเครื่องแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็น CT กันย้อนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าทำแบบนี้นะครับมันก็จะช่วยลดภาระ Inverter ตรงนี้ไปได้เยอะเลยหรือเกือบทั้งหมดนะครับแล้วแต่ภาระโหลด ยกตัวอย่างนะครับโหลดที่เราใช้อยู่ในณขณะนั้นนะครับโหลดทั้งหมดทั้งบ้านเราเนี่ยนะครับดึงไปใช้โหลดอยู่ที่ประมาณสัก 3,000 วัตต์แล้วกันนะครับ 3,000 วัตต์โดยปกติถ้าเราไม่มีระบบอะไรมาช่วยนะครับ Inverter พวกนี้นะครับ Inverter ตัวเดิม off grid เราก็จะจ่ายเต็มๆเลย 3,000 วัตต์รับไปเต็มๆนะครับทีนี้ Inverter ก็จะทำงานหนักนะครับดึงพลังงานมาจากแผงนะครับถ้าจากแผงไม่พอก็ดึงแบตไปใช้ต่อเพื่อที่จะจ่ายโหลดให้ได้ที่ 3,000 วัตต์นะครับแต่ถ้ามี on grid มาช่วยแบบนี้นะครับจากเดิมตรงนี้ดึงไปทั้งหมด 3,000 วัตต์แต่ถ้า on grid มาช่วยนะครับผลิตพลังงานได้ที่นะครับ 1,500 วัตต์นะครับ on grid ช่วย 1,500 วัตต์ เพราะฉะนั้นนะครับ ตรงนี้มันก็จะถูกลบออกไป 1,500 ก็จะเหลือแค่ 1,500 วัตต์ เห็นไหม มันก็จะสามารถช่วยกำลังของ Inverter off grid เดิมเราได้ จากเดิมที่ต้องจ่ายรับภาระทั้งหมด 3,000 วัตต์ แต่ on grid มาช่วยแล้ว 1,500 ก็เหลือแค่ 1,500 ในขณะที่โหลดยัง 3,000 วัตต์เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆว่าเราเอา Inverter on grid เนี่ยมาช่วยรับภาระโหลดของ Inverter off grid นั่นเองนะครับ ที่จริงนะครับทำแบบนี้มันไม่ได้ช่วยเพิ่มกำลังวัตต์ของ Inverter นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายเรื่องนี้แหละ บางคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับ ยกตัวอย่าง Inverter ทั่วไปนะครับ ที่เราใช้กันบ่อยๆก็ 5,500 วัตต์นะครับ หรือ 5.5 กิโลวัตต์นะครับ บางคนบอกว่ามันน้อยไปนะครับ อยากจะให้มันจ่ายโหลดได้มากกว่าเดิม ก็เลยเอา Inverter on grid มาเกาะ ซึ่งวิธีคิดแบบนี้มันเป็นการเข้าใจที่อาจจะคลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะครับ Inverter on grid เราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ามันรับไฟมาจากแผงโซลาร์เซลล์โดยตรงนะครับ แผงโซลาร์เซลล์เข้า Inverter on grid ผลิตออกมาเป็นไฟให้เราได้ใช้งานนะครับ สมมุติว่าเราขนาน Inverter on grid เข้าไปแล้วเราใช้โหลดนะครับ โหลดเอาสัก 8,000 วัตต์เลย 8,000 วัตต์นะครับ หลายคนอาจจะคิดอย่างนี้แหละ โหลดเราเยอะนะครับ เราจะเอา on grid มาเพิ่มกำลังนะครับ ซึ่งที่จริงมันทำได้แค่บางช่วงนะ สมมุติ Inverter on grid เนี่ยจ่ายได้พลังงานสูงสุดเลย 3,000 วัตต์ 3,000 วัตต์นะครับ Inverter on grid จ่ายไป 3,000 วัตต์โหลดที่ 8,000 จำตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ โหลดที่ 8,000 Inverter on grid ช่วย 3,000 เพราะฉะนั้นนะครับ ดึงตรงนี้มันก็แค่ 5,000 เห็นไหม โหลด 8,000 นะครับ Inverter ถูกดึงออกมาแค่ 5,000 วัตต์ เพราะว่ามี on grid ช่วยอยู่ 8,000 ทีนี้นะครับ ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละนะครับ หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเอ๊ะเห็นไหม Inverter on grid ก็มาช่วยเพิ่มพละกำลังให้ Inverter ระบบ off grid เดิมเราให้มันมีพละกำลังที่มากขึ้น ซึ่งที่จริงไม่ใช่นะครับ มันอาจจะใช่ในตอนกลางวันนะครับ ในตอนกลางวันที่แผงผลิตพลังงานให้กับ Inverter on grid ได้นะครับ แผงผลิตได้ 3,000 วัตต์นะครับ มันก็ช่วย แต่นะครับถ้าเกิดว่า อยู่ดีๆ มีเมฆมาบังหรือตกตอนเย็นนะครับ จากแผงผลิตช่วยเนี่ย 3,000 วัตต์ ก็เหลือแค่ 2,000 นะครับ สมมุติละกันจากเดิมช่วย 3 ทีนี้แหละนะครับ เห็นไหมจากเดิมมันช่วย 3,000 วัตต์นะครับ ทีนี้พอมีเมฆมีเงามาบังนะครับ on grid ก็เลยช่วยได้แค่ 2,000 นะ จากเดิมช่วย 3 ตอนนี้เหลือ 2 แล้ว เพราะว่าแผงผลิตพลังงานได้น้อยลงนะครับ ทีนี้เกิดอะไรขึ้น on grid ผลิตพลังงานได้น้อยลง โหลดสมมุติเท่าเดิมนะครับ 8,000 วัตต์ ทีนี้ on grid ช่วยได้แค่ 2,000 วัตต์ เพราะฉะนั้น นะครับ off grid ก็จะรับภาระหน้าที่ไปทั้งหมดเลย 6,000 วัตต์ เกิดอะไรขึ้น เห็นตัวเลขไหม เครื่องมันทำได้แค่ 5,500 แต่โหลดเรา 6,000 วัตต์ รับรอง overload แน่นอนนะครับ ทีนี้ overload เกิดอะไรขึ้นนะครับ อย่างแรกเลย Inverter อาจจะตัดการทำงาน พอตัดการทำงาน output ทุกอย่างนะครับ พอตัด output ปึ้งนะครับ ระบบทั้งหมดเราก็ล่มอยู่ดี นะครับ หรือนะครับบางคนอาจจะเป็นเครื่องไฮบริดต่อการไฟฟ้าเข้าด้วย พอ overload ปุ๊บนะครับ มันจะมีฟังก์ชันที่สามารถเลือกบายพาสได้ในกรณีถ้า overload พอ overload ปุ๊บนะครับ เครื่องไฮบริดก็จะบายพาสไปต่อ AC การไฟฟ้าเข้ามาใช้ เพราะฉะนั้นนะครับ ระบบนี้ต้องระวังนะครับ ถ้า Inverter ตัดทันก็แล้วไป แต่ถ้าตัดไม่ทันล่ะ ตัดบายพาสไม่ทันเลย ตัด protection ไม่ทันนะครับ มัน overload นะ เห็นไหม เครื่องมันจ่ายได้ 5,500 เนี่ย ที่จริง 5,500 เนี่ยrecommend ใช้งานแค่ประมาณ 4,000 เนี่ย 4,500 ถึง 4,000 วัตต์เนี่ย ก็ถือว่าสูงแล้ว แต่ถ้าเนี่ยเราใช้ไปจนถึง 5-6,000 วัตต์ขนาดนี้รับรองนะครับ มีร้อนๆหนาวๆกันแน่นอนสำหรับตัว Inverter เองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใครจะเอา Inverter on grid นะครับมาเกาะกับ off grid เดิมเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มกำลังให้เรานะครับ ไม่แนะนำให้ใช้มาเพิ่มกำลัง แต่ใช้มาเพื่อนะครับช่วยการทำงานมากกว่านะครับ ไม่ได้เพิ่มในการรับโหลดให้มากกว่าเดิม แต่มาช่วยในการทำงานของ Inverter ตัวเดิม เพื่อที่จะลดภาระการทำงานของ Inverter ตัวหลักนะครับ ภาระน้อยลงจ่ายโหลดน้อยลง มันก็เหลือพลังงานไปชาร์จแบตมากขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้พอมีแผงมีอะไรมาเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ แบตก็จะชาร์จเต็มได้มากขึ้นนั่นเองนะครับทีนี้ถามว่าบางคนถามว่าถ้าเราจะเพิ่มแบบนี้เราเอาแผงทั้งหมดมาเพิ่มเข้า Inverter ตัวหลักไม่ดีกว่าหรอนะครับ ที่จริงนะครับมันก็ทำอย่างนั้นได้แต่ในกรณีนี้เราจำลองสถานการณ์ว่า Inverter ตัวหลักตรงนี้นะครับ มันเพิ่มอะไรไม่ได้แล้วนะครับ แผงก็เต็มที่แล้วจ่ายกำลังสูงสุดเต็มที่แล้ว เราจะหาตัวช่วยมาให้มันนั่นก็คือ Inverter on grid นั่นเองนะครับ หามาช่วยลดภาระไม่ได้เอามาต่อเพื่อที่จะเพิ่มภาระกำลังนะครับ ต้องระวังเรื่อง overload ด้วยนะครับ ถึงเราจะเกาะ on grid เข้าไป เราก็ไม่ควรที่จะใช้กำลังเกินวัตต์เดิมของมันก็คือประมาณ 5,000 วัตต์นะครับ 5,000 ถึง 5,500 วัตต์ก็คือ max สุด นะครับเพื่อในกรณีนะเราอาจจะเผลอเลยนะครับมี on grid มาช่วยถ้าใช้โหลดไปเยอะๆอย่างที่บอกอยู่ดีๆ on grid นะครับผลิตพลังงานได้น้อยลงนะครับกลายเป็นว่าภาระทั้งหมดมันตกอยู่กับอินเวอร์เตอร์ตัวหลักมันจะทำให้เกิด overload ได้ทำให้อินเวอร์เตอร์อาจจะเสียหายได้เลยนะครับเพราะว่ามันโหลดหนักเกินไปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังจุดนี้ดีๆนะครับเอา on grid มาเกาะกับระบบ off grid ทำได้นะครับแต่โหลดเนี่ยให้ใช้เท่าเดิมนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเราอย่าลืมระลึกถึงเสมอว่า Inverter on grid ตรงเนี้ยนะครับมันทำงานได้แค่ตอนกลางวันเท่านั้นนะครับก็คือตอนที่มีแดดนะครับหรือตอนที่แผงผลิตพลังงานได้ Inverter on grid ก็ถึงจะทำงานนะครับเพราะฉะนั้นตกกลางคืนโหลดทั้งหมดเนี่ย 100% ยังไงก็ต้องมาดึงกับอินเวอร์เตอร์ตัวหลักอีกอยู่ดีเพราะฉะนั้นเห็นไหมมันไม่ได้เพิ่มภาระกำลังนะครับโหลดเนี่ยให้เราใช้ได้เท่าเดิมแต่เอา Inverter on grid มาช่วยลดภาระการทำงานในตอนกลางวันแค่นั้นเองหรือเหตุผลที่2อาจจะเป็น อาจจะมีคนบอกว่าอยากใช้ระบบ on grid แต่ไม่อยากขออนุญาตการไฟฟ้าไม่อยากไปขนานไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวกับการไฟฟ้าเลยเอามาเกาะกับ grid ตัวเองแบบนี้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเหมือนกันนะครับโอเคคลิปนี้ก็หวังว่านะ จะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่รับชมนะครับมีคำถามเข้ามาเยอะแยะมากในแต่ละวันผมจะพยายามคัดคำถามที่มีคนถามเยอะหรือคิดว่ามีประโยชน์ต่อวงกว้างนะครับเดี๋ยวผมจะคัดคำถามนั้นๆมาทำเป็นคลิปวิดีโอให้ผู้สนใจได้รับชมรับฟังกันนะครับหากเนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ